สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้คิตตี้จะไปไหนคะ
ไปไปล่าผี
อ่าฮะ
บ้านผี
บ้านผีไหน
บ้านผีสิง
บ้านผีสิงมันอยู่ตรงไหนคุณไม่กลัวผีเหรอคะ กลัวไหมคะ
มา
โอ้ นี่ไงคะ นี่คุณจะไปไหนเนี่ยป้าป้าป้าพาไปไหนมาเนี่ยฮะ
ป้าพาไปงานตาสีมา
อ๋อมางานกีฬาสีคุณตำตำแหน่งอะไรคะกีฬาสีอะถืออะไรคะ
ถือป้ายลงโบ
ถือป้าย โอ้หนักไหมคะ ป้ายคุณน่ะ
อืม อืมบอถือตั้งลูก
โอ้ถือแต่รูป แล้วคุณได้ได้แข่งกีฬาอะไรคะ
กีฬาสี
โอ้กีฬาสีคุณอยู่สีอะไรคะ
สีสีบ้านหนูดี
ฮะ
บ้านหนูดี
โอ้ยโอเค คุณพูดบ่รู้เรื่องแล้วค่ะ เอาไปแล้วค่ะ bye bye ส่งจูบด้วยค่ะอาคุงคิงยังไงคะคุงคิงยังไงเอาฝากกดติดตาม
ติดตามเปาแน่นะ
ด้วยนะ bye bye สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย